เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดตอนนี้ต้องทำงานกันอย่างเชิงรุกเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่นะครับก็ได้แถลงในการจับกุมยาบ้าเกือบ สิบสอง ล้านเม็ดนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ สอง คดีด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีคีตามีน ห้าสิบ กิโลกรัมด้วย พร้อมกับยึดทรัพย์เพื่อที่จะตัดรากถอนโคนขบวนการค้ายาเสพติดนี้ให้สิ้นซากครับ ไปกันที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าบชปสนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่สองคดีพร้อมยาเสพติดของกลางก็มียาบ้ากว่า สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน เม็ดนี่นะครับคุณผู้ชมจริงๆมันมีสองคดีรวมก็คือนี่นะฮะกว่า สิบเอ็ด ล้านเม็ดก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่มากเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีคีตามีน ห้าสิบ กิโลกรัมหรือว่าเดิมที่เราออกเสียงกันว่าเคตามีนนี่นะครับคุณผู้ชมและยังมีไอซ์ สอง กิโลกรัมและตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่าอีกประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนั่นเองครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านบอกนะครับว่าคดีแรกจับกุมนายตนุพัฒน์อนันต์สิริพิทักษ์กับนายสืบศักดิ์แซ่กือซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งได้ที่บริเวณริมถนนสายสิงห์บุรีสระบุรีที่กำลังหลบหนีด่านตรวจเพื่อที่จะลำเลียงยาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้าในจังหวัดสระบุรีเพื่อทำการตรวจสอบภายในรถซึ่งก็ไปพบว่ามีกระสอบ สามสิบสาม ใบอยู่ด้านในบรรจุยาบ้าจำนวน หกล้านห้าแสน เม็ดกระเป๋าสองใบด้านในบรรจุคีตามีนหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมพร้อมรถของกลางร่วมขบวนการ สาม คันส่วนผู้ขับขี่อีก สอง คันยังหลบหนีนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ ส่วนอีกหนึ่งคดีทางตำรวจปสได้นำกำลังเข้าจับกุมนายเลงแซ่ม้าได้ที่ป่าละเมาะริมถนนอำเภอเมืองจังหวัดตากซึ่งจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ก็ไปพบยาบ้าจำนวนกว่า ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน เม็ดยาไอซ์ สอง กิโลกรัมพร้อมยึดรถบรรทุกร่วมขบวนการ สอง คันมีโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องเงินสดอีก แปดพัน บาทเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันกับพวกที่หลบหนีจำหน่ายโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งครับ นอกจากนี้ท่านผบ.ตร.ยังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในประเด็นต่างๆโดยเน้นย้ำถึงมาตรการในการตรวจและปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงการครอบครองอาวุธปืนว่าตอนนี้นโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีความเข้มข้นในทุกมิติในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนั้นก็จะทำงานโดยอาศัยฐานข้อมูลเดิมเพิ่มเติมก็คือการยึดทรัพย์ให้มากขึ้นเน้นการจับกุมผู้เสพรายย่อยเพื่อที่จะซักถามและขยายผล ให้ทราบถึงแหล่งจำหน่ายให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะครับในการสืบสวนหาแหล่งจำหน่ายและพบผู้เสพยาเสพติดในชุมชนได้ โดยการแถลงข่าวจับกุมสองคดีในวันนี้ก็จะนำไปขยายผลและคาดว่าจะทำให้ทราบถึงตัวการหลักได้ในที่สุดต่อไปวันนี้ภารกิจของท่านผบ.ตร.ก็ค่อนข้างแน่นเอียดเลยทีเดียวนะฮะก็มีทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็มีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ไปแถลงที่บชปสนะครับก็คือกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดด้วยเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญรวมไปถึงเรื่องของการนะครับกวาดล้างอาวุธปืนด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องทำงานในเชิงรุกแล้วก็ทำในหลายมิติ เรื่องของการนะฮะสกัดกั้นตั้งแต่ต้นทางก็คือกระบวนการผลิตการลักลอบขนย้ายรวมไปถึงการจำหน่ายส่วนในมิติของผู้เสพก็ต้องมีการค้นหาผู้เสพด้วยนะครับพอเจอแล้วก็นำเอาผู้เสพเนี่ยไปบำบัดรักษานะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ค้าผู้จำหน่ายก็ต้องมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
บายก็อย่างที่เคยได้แถลงนโยบายไปวันที่หนึ่งตุลานะครับเราก็จะ เข้มข้นในทุกมิตินะครับด้านสกัดกั้นเราก็เข้มข้นนะครับด้านการทำงานโดยอาศัยข้อมูลจาก การทำงานของฐานข้อมูลเดิมของ โดยเฉพาะของบชปสก็ดีนะครับแล้วก็การที่เราจะเพิ่มเติมนะครับคือการ เพิ่มเติมในการยึดทรัพย์นะครับให้มากขึ้นแล้วก็การจับกุมนะครับผู้จับกุมรายย่อยจากระบบผู้เสพนะครับเมื่อ เราเน้นการปีนี้ก็จะเน้นเพิ่มเติมคือเมื่อเราได้ผู้เสพมาเนี่ย เราก็ต้องพยายามซักถามให้ได้ว่าเขาซื้อจากไหนนะครับเพราะเป็นเป็นการใกล้ใกล้ชุมชนของเขาอยู่แล้วนะครับเราจะพยายามทำให้ ชุมชนเกิดความพอใจว่าเราจะสามารถจับกลุ่มรายย่อยนะครับที่อยู่ใกล้ๆตัวของชาวบ้านนะฮะให้ได้มากที่สุด แล้วก็ขยายต่อไปยังเครือข่ายต่างๆนะครับก็เราทำสองมิติครับ อย่างกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีบนสู่ล่างนะครับกรณีที่เราได้ข้อมูลจากเครือข่ายต่างๆมาแล้วเราก็ไปใช้หลักการสืบสวนสอบสวนแล้วจนรู้ ที่ไปที่มาเราก็เข้าไปสกัดจับนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะ อันนี้ก็จะจะเพิ่มความเข้มนะครับแล้วเราจะขยายคดีสองคดีนี้เราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถ รู้ถึงตัวบงการต่างๆนะครับอันนี้ก็จะทำการยึดทรัพย์อะไรต่อไปนะครับสำหรับ อีกกรณีหนึ่งที่ที่สำคัญคือการจับกลุ่มรายย่อยนะครับซึ่งเราจะอาศัยฐานจากผู้เสพก็ดีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆการแจ้งเบาะแสชาวบ้านนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราสามารถเอามาเป็นข้อมูลในการ จับกลุ่มผู้จำหน่ายรายย่อยตามชุมชนนะครับตามใกล้ตัวของชาวบ้านอันนี้จะเพิ่มมิตินี้ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เข้มข้นขึ้นครับเพราะว่าจะ องค์กรของตำรวจเองมีสองแสนคนแล้วก็มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ในการอำนวยอำนวยความยุติธรรมนะครับถ้าเกิดว่า ตำรวจคนไหนไปทำผิดเสียเองเนี่ยจะถือว่าเราเอาไว้ไม่ได้นะครับเราต้องดำเนินการ ทีนี้เราจะเพิ่มความเข้มในการ ลงโทษผู้บังคับบัญชานะครับอีกสองระดับถ้าเกิดว่า มีการพบว่าปล่อยปละละเลยนะครับให้มีผู้ใต้บังคับบัญชาไปทำผิดกฎหมายในเรื่องรู้เห็นเป็นใจเรื่องยาเสพติดหรือทำผิดเรื่องอื่นนะครับเราก็จะ ดำเนินการอย่างจริงจังหัวหน้าสถานีอะไรก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบนะครับ เราก็จะจริงจังในเรื่องการกวาดบ้านตัวเองนะครับก็เห็นว่ามีการสืบสวน จะออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับแต่กรณีที่ผมได้รับรายงานเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่าเกิดจากผู้กำกับเขาก็ได้ไปตรวจค้นบ้านลูกน้องเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นความความดีนะครับที่เขาไปทำถ้าเกิดว่ามีหน่วยอื่นมาจับได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะถือว่าความบกพร่องนะฮะอันนี้ชัดเจนว่าเป็นกรณีเดียวกันแต่ว่าถ้าเขากวาดบ้านตัวเองได้นี่ถือว่าน่าชมเชยแต่ว่าถ้าเกิดว่า เขาไปมีการขยายผลแล้วมาสู่ลูกน้องในสังกัดตัวเองเนี่ยตัวเองก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบฉะนั้นทุกคนต้องไปดูความประพฤติลูกน้องตัวเองแล้วก็ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็ต้องรีบ โยกย้ายหรือเสนอย้ายนะครับ อันนี้ก็จะ ผมยังไม่ได้รับรายงานชัดเจนนะฮะขออนุญาตให้เขาตรวจสอบก่อนอีกทีหนึ่งนะฮะ ท่านก็เน้นว่าทำพยายามให้ เพิ่มความเข้มเข้มข้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธปืนในเรื่องยาเสพติดนะครับซึ่งจะต้อง ซึ่งจากข้อมูลที่ตำรวจได้รายงานไปนะครับว่า ยาเสพติดพื้นที่ไหนเยอะเนี่ยมันจะมีมันจะมีตัว ตัวแปรคืออาวุธปืนก็จะมีเยอะนะครับแล้วก็เห็นมีการพูดกันว่า จะให้มีการระดมกวาดล้างในทุกมิติแล้วก็เปิดโอกาสนะครับจะจะมีพรบ ลักษณะคล้ายๆว่าเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอาวุธปืนเถื่อนเนี่ยสามารถ เอามาคืนได้นะครับโดยไม่ผิดกฎหมายนะครับอันนี้อันนี้คงใช้เวลานานนิดนึงนะครับคงไม่ได้เร็วนี้แต่ว่าตำรวจเองก็ต้องไป กวาดล้างจับกุม โดยเฉพาะเป้าหมายที่สำคัญแล้วเราจะเชื่อมโยงข้อมูลกับทางกรมการปกครองให้มากขึ้นทำให้รู้ว่าใครมีใบปสามใบปสี่ ใบพกนะครับแล้วก็ การซื้อขายปืนออนไลน์เราก็จะทำกวาดล้างให้ให้อย่างเต็มที่ต่อไปครับ